ในบ้านเมืองเราทุกวันนี้มีเสียงกล่าวกันว่า ความคิดจิตใจของคนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เสื่อม ความประพฤติที่เป็นความทุจริตหลายอย่างมีท่าทีจะกลายเป็นสิ่งที่คนทั่วไปพากันยอมรับ และสมยอมให้กระทำกันได้เป็นธรรมดา สภาพการเช่นนี้ย่อมทำให้วิถีชีวิตของแต่ละคนมืดมัวลงไป เป็นปัญหาใหญ่ที่เหมือนกระแสคลื่นอันไหลบ่าเข้ามาท่วมทั่วไปหมด จำเป็นต้องแก้ไขด้วยการฝืนคลื่นที่กล่าวนั้น ในการดำเนินชีวิตของเราเราต้องข่มใจไม่กระทำสิ่งใดๆที่เรารู้สึกด้วยใจจริงว่า ชั่วเสื่อม เราต้องฝืนต้องต้านความคิดและความประพฤติทุกอย่างที่รู้สึกว่าขัดต่อธรรมะ เราต้องกล้าและบากบั่นที่จะกระทำสิ่งที่เราทราบว่าเป็นความดีเป็นความถูกต้องและเป็นธรรม ถ้าเราร่วมกันทำเช่นนี้ให้ได้จริงๆให้ผลของความดีบังเกิดมากขึ้นมากขึ้น ก็จะช่วยค้ำจุนส่วนรวมไว้มิให้เสื่อมลงไป และจะช่วยให้ฟื้นคืนดีขึ้นได้เป็นลำดับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการสารคดีพิเศษเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชุดสะพานเดินเรือ รายการที่จะพาท่านไปกับราชนาวีไทยและเพื่อนร่วมทางแห่งท้องทะเลเพื่อพบกับความหลากหลายความหมายจากชีวิตและการบอกเล่าจากนักเดินทางที่มีศรัทธามั่น การเดินทางครั้งสำคัญไปกับสะพานเดินเรือ
สวัสดีครับท่านผู้ชม การดูแลปกป้องอาณาเขตทางทะเล เป็นเรื่องที่สำคัญยิ่ง ด้วยพื้นที่ที่กว้างใหญ่ไพศาลทำให้เป็นงานที่หนักหน่วงสำหรับทหารเรือไทยเรา รายการสารคดีพิเศษเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชุด สะพานเดินเรือในวันนี้ จะขอนำท่านไปชมภาพการออกเรือทำหน้าที่ในทะเล เพื่อรักษากฎหมายในพื้นที่ต่างๆ ที่ไม่ไกลฝั่งมากนัก ซึ่งสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าการลาดตระเวนด้วยเรือรบขนาดใหญ่เลยครับ วันนี้เราจะพาท่านไปพบในตอนที่ชื่อว่า รักษากฎหมายในทะเลครับ ขอเชิญติดตามรับชมได้เลยครับ
วันนี้มีการออกเรือลาดตระเวนครับ
พันจ่าเอกเมธพงศิษฐ์นายยามพักระวินประจำวันระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติ
สำหรับภารกิจในการลาดตระเวนในวันนี้เราจะออกเรือไปเพื่อคุ้มครองผลประโยชน์ของชาติทางทะเลและเฝ้าตรวจการประมงโดยผิดกฎหมาย
ต้นเรือเตรียมออกเรือ
เตรียมออกเรือ
สะพานเดินเรือ จะขอพาท่านผู้ชมไปพบกับหนึ่งในการทำหน้าที่นี้ ด้วยการออกเรือไปพร้อมกับพวกเขา สู่ทะเลอีกครา
สะพานจากหัวเรือ เชือกหัวไกลหัวขึ้นเรือเรียบร้อย
ขวาด้วยเข็มสองห้าห้า
ขวาด้วยเข็มสองห้าห้าขวาสองห้าห้า ต้นเขียวหัวเรือซ้าย หนึ่งพันสามร้อยหลาลดเข้า
เรือที่ทำหน้าที่ออกตรวจทะเลใกล้ฝั่งในครั้งนี้คือเรือหลวงสู้ไพริน จัดเป็นเรือขนาดเล็กที่มีความเร็วสูงเหมาะกับภารกิจในการตรวจการกระทำสิ่งผิดกฎหมายในทะเล การคุ้มครองทรัพยากรทางทะเลสร้างความปลอดภัยแก่ประชาชนที่ใช้ประโยชน์จากทะเลอย่างถูกกฎหมาย
ต่อเหยียบครับ อ่า เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเข็มมาทางขวาครับผม แล้วใช้ head mark เป็นเกาะเอียนครับ
ต้นหนก็ไปทำ มุมทอดสมอมาเลยนะ
อ่าครับ
ตรงหัวเรือขวา ระยะ สามจุดสี่ ไมล์เข็มหนึ่งหกศูนย์ความเร็ว ยี่สิบ น็อตเฉียด หนึ่งจุดห้า ไมล์อีก เก้า นาทีเฉียด
หางเสือขวาห้า หางเสือขวาห้า เดินหน้า step ห้าทั้งสี่เครื่อง
เดินหน้า step ห้าสี่เครื่อง ขวาที่เข็มสองสามสอง
นี่เป็นสมุดบูมพัฒนินนะครับ สำหรับเครื่องจักรใหญ่ของ ของเรือ ต่างๆในแต่ละลำในกองทัพเรือที่เขาใช้ไว้จดบูมจดลงบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องจักรใหญ่ของอุณหภูมิน้ำอุณหภูมิน้ำมันหล่อ กำลังดันกำลังดันน้ำมันเชื้อเพลิงที่จะเข้าเครื่อง จดไว้เพื่อเป็นหลักฐานในการใช้เครื่องเผื่อมีเหตุสุดวิสัยหรือว่าเป็นอะไรเกี่ยวกับเครื่องเราจะเป็น เป็นหลักฐานในการทำงานในจุดนี้นะครับ
ครับวันนี้เราก็ได้ออกเรือมาลาดตระเวน แล้วก็มาทิ้งสมอที่เกาะบริเวณเกาะอีแอน อ่าวมะนาวประจวบคีรีขันธ์ ก็เป็นการจอดทิ้งสมอรอรับสถานการณ์หลังจากนี้แล้วในวันพรุ่งนี้เราก็จะออกลาดตระเวนต่อตรวจเรือประมงแล้วก็คุ้มครอง ผลประโยชน์ของชาติทางทะเลต่อไปนะครับ
ใกล้เคียงกันนะ
บริเวณนี้คืออ่าวมะนาวครับของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ภารกิจในวันนี้ก็คือว่านำเรือมาทิ้งสมอเพื่อเตรียมการในการตรวจค้นนะครับในวันพรุ่งนี้ การพิจารณาในจุดทอดสมอก็คือว่าเป็นจุดในการที่จะบังคลื่นบังลมสำหรับให้เรือเนี่ยได้หยุดพัก ก่อนที่จะปฏิบัติภารกิจในวันรุ่งขึ้น ครับผม
คือตอนนี้ทำ ข่าวแจ้งให้ภาคเหนือทราบเกี่ยวกับการจอดเรือครับ เราต้องแจ้ง เวลา และที่ตำบลที่ที่เราจอดเรือ ครั้งล่าสุดแล้วก็แจ้งเป็นทางข่าวไปให้ หน่วยแม่ทราบครับ
ชีวิตบนเรือขนาดเล็กเยี่ยงนี้ย่อมมีหลายส่วนที่จำเป็นต้องปรับสภาพการเป็นอยู่ให้สอดคล้อง
ก็ ดูแลเหตุการณ์นะครับความปลอดภัยของเรือครับอย่างกรณีที่เรือทิ้งสมออย่างนี้ครับต้องเดินดูสมอด้วยครับไม่ให้สมอเกาตำแหน่งของของพนักงานเรดาร์ที่อยู่ข้างบนครับเขาจะมีตัวเรดาร์ดูครับถ้าเกิดสมอเกาก็คือจะมีสัญญาณเตือนหรือถ้าเกิดอย่างกรณีที่ผมเข้ายามตรงนี้คือไปดูครับดูว่ามัน ดูพวกทุ่นพวกอะไรเงี้ยครับว่ามันออกไปจากพื้นที่เยอะหรือเปล่าเงี้ยครับ แล้วก็ดูเรือที่เข้ามาในบริเวณพื้นที่ของ ของเรือครับเพื่อไม่ให้เกิดการชนหรือว่าเกิดอันตรายต่อเรือครับ ก็เพื่อความปลอดภัยของประจำเรือครับ ตรงนี้เป็นเป็นจุดแรกที่ เดินตรวจดูน้ำ ห้องกะลาสีหัว
นี่เพื่อทำมาตราน้ำอยู่ครับเพื่อ มาใช้ในการนำเรือครับเป็นข้อมูลในการนำเรือในวันพรุ่งนี้ครับ ระดับน้ำในแต่ละที่มันจะขึ้นลงไม่เท่ากัน ในการนำเรือเนี่ยก็ต้องใช้มาตราน้ำในการเป็นส่วนประกอบในการ ข้อมูลในการนำเรือ
ตื่นตื่นหมดคนตื่นตื่นหมดคน แผนกอาวุธการเรือแอล อง
และสื่อสารพัก
แผนกอาวุธการเรือในทหารสองคงสองพันจ่าสามคงสามจ่าแปดคงแปดพลทหารสองคงสอง
นะครับหลังจากนี้เดี๋ยวจะเป็นการเตรียมการออกเรือขั้นสองเช่นเดิมนะครับภารกิจในวันนี้เดี๋ยวจะออกไป ตรวจเยี่ยม นะครับเรือประมง นะครับก่อนที่เราจะไป ยังจุดหมายต่อไป
ตรวจค้นแถวตรงตามสบายครับ สะพานจากจุดตรวจค้นเปลี่ยน จุดตรวจค้นเปลี่ยน จุดตรวจค้นพร้อมขออนุญาตออกจ เรือใหญ่เป็น เรือใหญ่อนุญาต ไปเลยครับ เดี๋ยวเราวนรอบเรือประมงก่อนหนึ่งรอบครับ อ่านี่เป็นการเอาเรือยางนะครับ หรือเรือเล็กนำเข้าในการตรวจค้นหรือตรวจเยี่ยม เพื่อทำการตรวจสอบเรือต้องสงสัยนะครับ
รวมหัวเรือหน่อยรวมหัวเรือหน่อย ลูกเรือทั้งหมดครับอยู่หัวเรือเลยครับ ลูกเรือทั้งหมดครับอยู่หัวเรือเลยครับหัวเรือเลย
ไต่ไหมไต่ อ่ามีลูกเรือทั้งหมดรวมไต่หกคน ไต่ผมขอทะเบียนเรือแล้วก็
เอกสาร
เอกสารที่ทั้งหมดแล้วก็ขอบัตรประชาชน
บัตรประชาชนด้วย
ด้วยครับอ่ะเดี๋ยวให้ดำเนินการตรวจค้นตามร่างกายว่ามีอาวุธติดหรือไม่ ไต่นี่อวนอะไรครับไต่
อ๋ออวนลอยอินทรีอวนทวงเรือไง
อ๋อ
อวนทวงเรือเวลาถ้าปล่อยไปนอกน้ำเชี่ยวจะต้องปล่อยอวน แล้วก็ไหลไปเรื่อย
เปิดห้องนี้ด้วย
คนที่ไหนคนที่ไหน
อ๋อคนพม่ามีบัตรอยู่นี่ อยู่ไหน
อ๋อเดี๋ยวถ่าย
บัตรด้วยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวบัตรบัตรยังไม่เรียบร้อยดีนะแต่เขาทางกรมแรงงานเขาให้มา
ครับผมบัตรชั่วคราวนะครับ
ชั่วคราวเพราะว่าเพราะว่าคอยคิวที่สิบเอ็ดนี่แหละจะไปทำบัตรนี่แหละ
เดี๋ยวถ่ายบัตรให้เรียบร้อย
เอกสารของเรือครับไม่ว่าจะเป็นใบอนุญาตการใช้เรือ ใบอนุญาตในการบังคับเรือหรือว่าใบอนุญาตในการจับคนถ้าเกิดว่าลูกเรือไม่ใช่คนไทยก็จะต้องมีใบของแรงงานต่างด้าวครับที่จะเป็นตัวยืนยันได้ว่าแรงงานที่มาเนี่ยไม่ไม่ไม่ใช่แรงงานผิดกฎหมายนะครับ อันนี้คือใบใบแทนครับบัตรแรงงานต่างด้าวครับเนื่องจากว่าแรงงานที่เข้ามาเนี่ย ยังยังไม่ทำแรงงานต่างด้าวยังไม่ทำบัตรแรงงานต่างด้าวเราต้องเก็บตัวนี้เป็นหลักฐานก่อนครับ ตัวนี้ใบอาชญาบัตรครับคือว่าใบที่จะเข้าเข้าใช้ในท่าท่าเรือครับ ใบนี้ก็คือคล้ายๆกับใบเสียภาษีของในการในการเข้าท่าเรือ อันนี้เป็นเป็นสมุดคู่มือของเรือครับก็จะประกอบด้วยชื่อเรือแล้วก็ จะเป็นใบอนุญาตในการใช้เรือนะครับ
กฎหมายที่ทหารเรือเรารับผิดชอบนะครับ นอกเหนือจากการในเรื่องของการป้องกันประเทศตามปกติแล้วเนี่ย นะครับกฎหมายที่ทหารเรือดูแลในทะเลเนี่ยในเบื้องต้นปัจจุบันนี้ก็จะมีอยู่ประมาณยี่สิบแปดฉบับ นะครับ ยี่สิบแปดฉบับซึ่งจะมีกฎหมายหลักก็คือพระราชบัญญัติให้อำนาจทหารเรือในการปราบปราม การกระทำความผิดบางอย่างทางทะเลพอศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบซึ่งในตัวกฎหมายฉบับนี้เนี่ยจะมี กฎหมายที่เกี่ยวข้องอยู่ภายในเนี่ยประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด ฉบับเช่นเรื่องยาเสพติด
ปี สี่สิบสี่ เนี่ยมีผลงานของกองทัพเรือภาคสามที่ร่วมกันจับกลุ่มเฮโรอีนถึง หนึ่งร้อยกว่ากิโล แล้วก็มียาบ้าอีกเจ็ดล้านกว่าเม็ด ในสมัยนั้นถือว่าเป็น อะไรที่ที่ใหญ่มากไม่เคยมีครั้งไหนที่จับได้มากครั้งนั้นคือการจับร่วมกันจับทางทะเล
ประมงประมงพี่ใหญ่
ที่ล่าสุดเมื่อเดือน ประมาณเดือนกันยา จับกุมผู้ค้า รายสำคัญในเขตกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็การยึดทรัพย์ครั้งนี้ ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ล้านบาท ผลงานที่ออกมาหลายๆครั้งเนี่ยนะครับ เป็นผลงานที่ที่ชัดถึงถึงความตั้งใจจริงของบุคลากรของทัพเรือที่ที่มาทำงานด้วยกันนะครับ
เคยมีคณะกรรมการกฤษฎีกาได้ วินิจฉัยในเรื่องของกฎหมายพิเศษอย่างเช่นกฎหมายยาเสพติด ก็บอกว่าถ้าเผื่อการปฏิบัติเนี่ยอยู่ในเงื่อนไขของกฎหมายนั้นๆแล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปมีหมายหมายค้นตามรัฐธรรมนูญซึ่งรัฐธรรมนูญบอกว่าจะค้นในที่ระโหฐานได้ก็ต้องมีหมายเว้นแต่มีกฎหมายบัญญัติไว้นะครับ อันนี้มันเป็นข้อยกเว้นก็คือมีกฎหมายบัญญัติไว้เป็นการเฉพาะเป็นกฎหมายเฉพาะเรื่อง นะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือบางกรณีอาจจะเป็นการตรวจค้นในเรื่องของการใช้อำนาจตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาซึ่งหมายถึงเราเป็นเจ้าพนักงานตำรวจชั้นผู้ใหญ่ซึ่งปกติตามกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ยก็คือจะต้องมีหมายค้นเหมือนกัน นะครับอย่างที่เราเคยได้เห็นตำรวจก็บอกต้องมีหมายค้นต้องมีอะไรพวกนี้นะครับแต่มันก็จะมีข้อยกเว้นในกรณีที่การที่จะไปขอหมายนั้นเนี่ยจะทำให้เกิดการเนิ่นช้าล่าช้าและจะทำให้การกระทำความผิดหรือว่าการเข้าไปตรวจค้นตรงนี้เนี่ยทำให้ของกลางหรือว่าบุคคลที่จะต้องพบเนี่ยมันสูญหายเสียหายไปฉะนั้นในการปฏิบัติทางทะเลนั้นแน่นอนสมมุติเราตรวจไปออกนำเรือออกไปแล้วพบว่ามีเรือลำนี้มีเหตุอันควรสงสัย เสร็จแล้วเราจะกลับเข้ามาขอหมายเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากแล้วว่าพอเรากลับเข้าฝั่งเรือลำนั้นไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ครับได้ครับได้
อาไต่ยกมือครับไต่แยกแยกมาครับไต่เดี๋ยวทำการตรวจค้นอาวุธนะครับ
ลูกเรือคนไทยหรือเปล่าครับ
เท่าที่ปฏิบัติมายังไม่เคยเจอนะครับไม่เคยเจอปัญหาที่ทางเรือประมงมาร้องเรียนหรือว่าแสดงความไม่พอใจในการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ทหารเรือ เรามีขั้นตอนหมายถึงเรามีกฎหมายรองรับเรามีเหตุอันควรสงสัยจริงๆไม่ได้มีการกลั่นแกล้งก่อนที่จะทำการตรวจค้นคุณต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจให้ทางผู้ถูกตรวจค้นนั้นทราบนะครับ กรอบอะไรก็แล้วแต่ในการปฏิบัติต้องยึดถือประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาในการที่เข้าไปตรวจค้นขึ้นอยู่กับสถานการณ์และความจำเป็นในการที่จะไปกับเจ้าหน้าที่ตรวจค้นในการไปตรวจค้นตามจุดต่างๆบนเรือและบางกรณีอาจจะต้องเอ่อไปเปิดดูหรือว่าไป รื้อดูอะไรก็ตามก็จะให้เขาเป็นคนดำเนินการให้เพื่อที่ว่าเราไม่ได้ทำให้เกิดความเสียหายกับเขานะครับ ถ้าไม่พบการกระทำความผิดอย่างไรเราก็จะทำมีบันทึกการตรวจค้นให้เขาได้ดูตรวจสอบว่าเราไม่ได้ทำอะไรให้เสียหายให้เขาลงลายมือชื่อไว้ในบันทึกการตรวจค้นเว้นแต่ว่าถ้ามีการพบการกระทำความผิดอันนั้นก็เป็นอีกกรณีหนึ่งที่เราจะต้องไปทำการบันทึกการตรวจค้นจับกลุ่มคือเรากับชาวประมงหรือคนในทะเลเนี่ยน่าจะมองว่าเป็นเป็นกลุ่มคนที่ อาศัยทะเลอยู่เหมือนกันในบางกรณีมันช่วยเหลือกันในบางครั้งเนี่ยในการนำเรือเข้าเทียบไปเนี่ยยังไม่ได้ตรวจค้นเราก็จะเข้าไปลักษณะของการตรวจเยี่ยม จะไปไหนยังไงมีคนเจ็บไหมจะขอเอายาไหม
ในกรณีที่ เรามาตรวจเยี่ยมครั้งนี้เราก็สามารถเอายาของจากทางทัพเรือภาคหนึ่งนะครับ มามอบให้กับทางเรือเพื่อใช้ในการเผื่อในการที่จะมีประจำเรือของเรือประมงนั้นเกิดเจ็บป่วยมีโรคภัยนะครับ ก็จะได้เอายาสามัญประจำบ้านนี้ไว้ใช้ได้ครับ เดี๋ยวเชิญไต่ครับ ครับผมผมมอบไว้ให้ใช้เผื่อเวลาไม่สบายปวดหัวปวดคอปวดหัวนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ระยะนำเข็มหนึ่งห้าเก้าครับระยะทางหน้า หนึ่งจุดแปด ไมล์
ซ้ายที่เข็มหนึ่งห้าเก้า
ประมงประมงจากพี่ใหญ่
แถวกลางลำประจำสถานีตรวจค้นชุดตรวจค้นแถวกลางลำ
ในบางกรณีเราก็ต้องมองดูด้วยว่าอย่างเช่นในการที่จะนำเรือเข้าเทียบมันเป็นความยากลำบากในการที่จะนำเรือเข้าเทียบมีทั้งเรือขนาดที่มันแตกต่างกัน ก็จะลงไปเฉพาะชุดตรวจค้นซึ่งจะลงไปแค่สี่หรือห้าคนซึ่งในบางกรณีเนี่ยลูกเรือประมงเนี่ยมีจำนวนมากกว่ามากกว่าเจ้าหน้าที่ซะอีกฉะนั้นเราก็อาจจะต้องมีการจำเป็นที่จะต้องนำลูกเรือหรือคนที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยออกไปอยู่ด้านหน้าเรือไปอยู่ทางด้านหัวเรือไปอยู่รวมกันทางด้านหัวเรือให้นั่งเป็นหมวดหมู่เป็นจัดเป็นระเบียบไว้แล้วก็เอาเฉพาะคนที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นใต้กงเรือหรืออาจจะเป็นคนคุมเครื่องเรือในการที่จะไปกับเจ้าหน้าที่ตรวจค้นในการไปตรวจค้นตามจุดต่างๆบนเรือเราไม่ได้มองว่า คนประมงหรือคนทะเลนั้นเนี่ยเป็นศัตรูหรือว่าเป็นผู้กระทำความผิดเสมอไป จะไปไหนยังไงมีคนเจ็บไหมจะขอเอายาไหม มีการช่วยเหลือกันมีการที่จะ ซักถามกันสอบถามกันตามความจำเป็นช่วงนี้อย่าเพิ่งออกเรือนะพายุมันแรง อย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นในเรื่องของการอลุ่มอล่วยกันดูแลกันเว้นแต่ว่าเราพบว่ามีการฝ่าฝืนเรื่องการกระทำความผิดกฎหมายที่เรายอมรับไม่ได้อันนั้นก็เป็นอีกกรณีหนึ่งที่เราจะต้องไปทำการบันทึกการตรวจค้นจับกลุ่มนะครับแจ้งข้อหานำส่งพนักงานสอบสวน
เขามาตรวจหลักฐานเรือแล้วก็ตรวจพวก หลักฐานใบต่างด้าวอะไรเงี้ย ก็ก็ดีครับมัน จะได้จะได้แบบว่ามันจะได้เรียบร้อยนะต่างด้าวต่างอะไรเงี้ยจะได้แบบว่าไม่มี ไม่มีลักลอบอะครับ
สำหรับการตรวจค้นในครั้งนี้เราก็ไม่พบสิ่งที่ผิดกฎหมายหรือสิ่งที่ ที่ ผิดผิดปกตินะครับก็ขอขอบคุณพวกเรามาก ที่ได้ร่วมมือร่วมใจกันและปฏิบัติตามที่เราได้ฝึกมาเป็นอย่างดี
ทหารเรือทุกนายบนเรือหลวงแห่งราชนาวีไทยลำนี้พร้อมใจกันทำหน้าที่ถึงแม้ทหารเรือบางนายอาจมีภาระอยู่ข้างหลัง แต่จำต้องทิ้งภาระนั้นไว้ชั่วคราวเพื่อทำหน้าที่สำคัญที่รออยู่ข้างหน้า ภาพเรือรบในทะเลที่อาจคุ้นตา มักจะเป็นเรือหลวงขนาดใหญ่ แต่ภาพเรือหลวงสู้ไพรินตัวแทนเรือรบขนาดเล็กที่ได้มีโอกาสนำเสนอแด่ท่านผู้ชมในครั้งนี้ ยังคงออกทำหน้าที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปตราบนานเท่านาน
เรื่องราวการทำหน้าที่ของเหล่าทหารเรือในครั้งนี้ได้จบลง แต่ยังคงมีเรื่องราวอีกมากมายหลายเรื่องในราชนาวีไทย ที่เราจะขอนำเสนอแก่ท่านผู้ชมในครั้งต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สวัสดีครับ